ภาพสองเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนเนาะค่ะวันนี้ก็มาพบมาพอกับสาวอำเภอเดชคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะวันนี้สาวอำเภอเดชก็จะพาพี่พาน้องเนาะค่ะ ลงมาตัดเอาหน่อไม้เนาะค่ะพี่น้อง มาเลาะเบิ่งหน่อไม้เนาะค่ะ แต่ว่าก็ ก็บ่ฮู้ว่าจะออกให้ดีส่ำใดเนาะค่ะ เพราะว่าก็บ่ได้ลงมาตั้งแต่ อ่าสาวอำเภอเดชลงคลิปไปเนาะค่ะ แดดยามมื้อเช้าค่ะพี่น้อง พายกระตา สายตะกามันสั่นโพดค่ะ ฝนกะบ่ตกลงมาเลยค่ะพี่น้องหน่อไม้ก็เลยออกบ่ค่อยดีปานใดค่ะ กะขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะที่เขามารับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้สาวอำเภอเดชมาโดยตลอดเนาะค่ะ ก็สิพาไป ไปไกลก่อนเนาะ ค่อยยับมาหาม่วนไกลๆ ปาด ออกอยู่จ้ะ เนี่ยงามๆค่ะพี่น้อง เพราะว่าอันนี้สาวอำเภอเดชก็ได้มา แต่งกิ่งนิดหน่อยมันออกเนาะค่ะแหนงนิดหน่อยออก เพื่อใจเพิ่นขึ้นนอ หมกหมกแหนงหมกหมก โอ้ยนี่แหนงงาม มีแต่แหนงงามๆมีเพื่อนๆหลายๆคนอันนั้นบอกสาวอำเภอเดชว่าให้อันตัดแหนงเพิ่นออกเนาะค่ะ อันนี้ก็ได้มาตัมามาแต่งออกแล้วเนาะจ้ะ ถ้าเราแต่งออกออกหมดแล้วยามนี้แหนงมันจะบ่ค่อยเกิดปานใดค่ะพี่น้องมันจะบ่ซุ่มสังเกตเบิ่งค่ะ เวลาเอาแหนงไว้หลายๆค่ะคืออันนี้ มันจะมีน้ำออกมาเนาะค่ะ เพิ่นจะคายน้ำเลี้ยงออกมาแล้วยามนี้พื้นมันก็จะซุ่มค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพื้นตรงนี้ซุ่มเบิดเลยนะคะ พื้นตรงนี้จะซุ่ม เฮาก็บ่ต้องมามาเน้นรดน้ำปานใดเนาะค่ะ อุณหภูมิมันก็ได้นำจ้ะพี่น้องเวลาพื้นมันซุ่มมาอันถึกอากาศร้อนๆ มันจะเฮ็ดให้หน่อไม้เราออกดีค่ะ จั่งว่าโดนโดนสาวอำเภอเดชจะมาแต่งเทื่อเนาะค่ะ อันนี้แหนงแหนงนี่ก็งาม เพราะว่าถ้าเราถ้ามันขึ้นหลายเราก็มาแต่งออกค่ะ ยิ่งยิ่งใบเนียงหลายๆมันแฮ่งน้ำเลี้ยงเพิ่นออกมาหลายค่ะพื้นมันก็จะซุ่มหลายค่ะ สาวพระเดชจะคอนเนาะวันนี้เอาพาอีตัวน้อยมานำ คอน คอนน้ำมันอ่อนๆมันจ้ะ บ่ได้ นี่ค่ะ เอาม้วนอ่อนๆมัน แกง หักออกค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ เบิ่งค่ะ จะให้เบิ่งเนาะค่ะนี่ ตัวนี้มันเป็นหน่อบ่ค่อยมุก อันนี้ก็กำลังโผล่จ้ะ เนี่ยดินมันจะซุ่มเนาะค่ะพี่น้อง นี่ดินซุ่ม มันจะคายน้ำออกมาเนาะค่ะ อันนี้ หักเอาแหนงก่อนเนาะค่ะค่อยแต่ง แหนงยาวจ้ะอันนี้ พี่น้อง นี่จ้ะอันหนึ่ง แหนงนี่งามๆจ้ะ ขาวจั๊วะเลย ออกทางใดดี อีกกอหนึ่งกอนี้มันจะเป็น ดินที่ส้นเขามาใส่ใหม่ค่ะพี่น้องแต่ว่าเนี้ยงามจ้ะ อืม เบิ่งค่ะ กำลังโผล่จ้ะ นี่ค่ะ ซุ่มเลย ก็เอาไว้ก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวค่อยมา ป้าพี่น้องยาวไว้แห้งจ้ะ เนี่ยค่ะนอนี่ที่สาวพระเดชมาเอ่อเฮ็ดคลิปรอบที่แล้วเนาะค่ะ มันเป็นจะตัดได้ เพราะว่ามีแหนงนิดหน่อยจ้ะพี่น้อง เอาบ่ได้จ้ะ <laughs> มึงค่ะ อุ้ยเอาจังไดเนี่ย ปาดพี่น้อง แบบยาวเลยค่ะ ที่เขา เอามีดหน่อยค่ะ ปาด ได้บ่อ่อนปานใดแบบมันอันนี้เนาะ พี่น้อง นี่ค่ะน้ำเพิ่นจะไหลออกเลยนี่ ยาวอะจ้ะ ก็จะเอาหน่อยาวไปก่อนเนาะค่ะ ปาด ปาด หืม เฮาสิตัดจำๆเนาะค่ะเวลาเฮาเอาไปอันนี้เฮาค่อยแต่งออกค่ะพี่น้อง เนี่ยแต่ว่าก็อย่าตัดจำแห้งค่ะอาศัยว่าให้เพิ่นมีมีตาขึ้นมาเพื่อจะให้หน่อไม้เฮาออกดีๆค่ะพี่น้อง เอา มันค่ะพี่น้อง โอ้ มึงค่ะ นี่ค่ะ นี่นะ เป็นไว้นะคะเนี่ยเฮาสิตรงตาทั้งข้างไว้นะคะหนึ่ง สองค่ะพี่น้อง มีสองตา ค่ะ แหนงกำลังงามเลยจ้ะ ขาวดี ขาวงามค่ะพี่น้อง มันเกิดอยู่ โขตามันเนาะจ้ะ นอนะคะกอนี่ เป็นแหนงค่ะแหนงมุกๆเนาะจ้ะ ปาดพี่น้อง อันนี้คืองามแท้ อีกประมาณ บ่เกิน นี่ค่ะ บ่เกินสามมือค่ะอันนี้ มาตัดได้เลยจ้ะนี่หนึ่งสองสามสี่ รอบนี้เลี้ยงมุกค่ะ โอ้ย งามงามงามจ้ะรอบนี้ ถ้าเป็นเนี้ยงก็เอานี่เนาะค่ะ นี่แหละค่ะ แบบนี้สิค่ะพี่น้องมันแกงแซ่บจ้ะ เนี้ยงมุกมุกเนาะ นี่เบิ่งอีกเนาะค่ะนี่ นี่จ้ะอีกประมาณสามมือค่ะ สามมือจ้ะพี่น้องค่อยมาตัดเอา เราก็สิตัดเอาตัวนี้ก่อนเนาะ เอาตัวมัน แสบๆนี่ค่ะ ถมใบเนาะค่ะอันนี้สาวพอเดี๋ยวบ่ทันได้เอาเฟืองมาใส่อีกอยู่จ้ะ ถ้าเอาเฟืองมาใส่แล้วแหนงมันจะขาวอ่อนงามค่ะ เหลืออยู่ประมาณ ประมาณสี่ห้ากอค่ะ ใส่บ่ทันแล้ว งามค่ะจ้ะ อุ้ย สะออนค่ะ รอบนี้ เนี้ยงมุกมุกเลยจ้ะพี่น้อง นี่พี่น้อง อันนี้เป็น แหนงหน่อยมันเนาะ ตัดทิ้งค่ะ นี่ก็งาม เอามีดหน่อยปาดเอาเนาะค่ะ อันนี้เอาทิ้ง เอาอันนี้ เบิ่งค่ะพี่น้อง เตะงามงามจ้ะ นี่ เบิ่งค่ะ ภาพสองเลย ถ่ายแบบถ่ายผู้เดียวมันก็ลำบากไงเนาะค่ะ มันแบบจับภาพเดี๋ยวบ่ค่อยนี่ นี่ค่ะ อุ้ย อันนี้งามค่ะนี่ นี่จ้ะ หักไปก่อนเนาะค่อยไปเลือกเอาค่ะพี่น้อง นี่สาวพอดีจะเอามีดมาปาดเอาอันนี้งาม มึงค่ะ นี่ว่าเอา อันนี้เอาโอ้อันนี้จ้ะงามงามงาม มันต้องเอามีดปาดเอาเนาะหักอันยาวๆก่อนเนาะค่ะ ต้องเอามีดปาดค่ะ โอ้หอนค่ะพี่น้อง แดดตะเสาแห้งจ้ะ นี่ค่ะ อันนี้กะ กำลังออกงาม นี่เขาบ่เอา แดดเนาะค่ะแดดแดดส่อง นี่ค่ะ พี่จ้ะมันขึ้นน้ำตามันเนาะ นี่ค่ะนี่ค่ะอันหนึ่ง ตัดเลยค่ะ เอาหักบ่ได้พี่น้อง พี่น้องมีแหนงบ่นี่ พาดแหนง มันมืดค่ะนี่ ว้าย สูงพี่ค่ะ เนื้องามจ้ะ มันจะแหนงหมุกๆนี่ค่ะพี่น้อง ยุนค่ะโอ้ย ตำใหม่ นี่ค่ะ งาม อ๋อ โอ้แหนงนี่ก็งามค่ะ แหนงใหญ่ค่ะตัวนี้ พี่ค่ะ ต้องเอามีดมาปาด ถึงจะได้ นี่จ้ะ นี่อยู่ฟังหัวอีก อันนี้ถือมีดผ่าโตแทนตอนมาถางจ้ะ อันนี้มันทันยาวอยู่จ้ะ สูงอยู่จ้ะ นี่เนาะค่ะ ก็ได้ ก็ไปดึงออกจ้ะ รอบนี้ก็โอเคอยู่ค่ะ หลังจากที่เราหาหน่อไม้แล้วนะคะพี่น้องผลงานของมื้อนี้ค่ะ กะได้ประมาณสี่หน่อค่ะพี่น้อง สี่หน่อค่ะมื้อนี้ กะได้พาพี่พาน้องแต่ง อ่าแหนงไปในโตนำเนาะค่ะถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็เป็นกำลังใจให้สาวอำเภอเดชน้ำนี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง